สวัสดีค่ะ วันนี้ก่อนมีการเริ่มบรรยายนะคะ ก็พี่ๆนะคะเอ่ออสมนะคะ ก็มีการเต้นออกกำลังกายก่อนนะคะ ก่อนที่จะบรรยายนะคะ ตอนนี้นะคะก็มา อ่า บรรยายนะคะ ก็มาดูพี่ๆเต้นกันก่อนนะคะ ออกกำลังกายนะคะวันละนิดจิตแจ่มใสค่ะ <laughs> อันนี้ก็เป็น อ่าโครงการดีๆนะคะ ของ อ่าพี่ๆของอสมนะคะ ตอนนี้เขาก็กำลังจะออกกำลังกายนะคะ เพื่อสุขภาพนะคะ ถ้ายังไงทุกคนก็ อ่าช่วยดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ของแต่ละคนนะคะ เพื่อที่จะได้แข็งแรงนะคะ อ่าก็ดูไปนะคะอันนี้นะคะก็มาถ่ายคลิปให้ดูนะคะ ก่อนที่จะอบรมนะคะ แล้วก็จะมีการบรรยายนะคะ เอ่อน่ารักมากเลยค่ะ เห็นไหมคะพี่ๆแต่ละคนนะคะ อันนี้ก็เป็นสวนะคะ น่ารักกันทุกคนเลยนะคะ โอเค วันนี้รฐาก็ อ่าจบคลิปดีๆในเสพติดนะคะ ของของชุมชนนะคะ ของแต่ละจังหวัดของแต่ละอำเภอนะคะ ก็ก็ช่วยๆกันนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ